สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับ CookieRun OvenBreak นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่วงตะลุยแข่งขันชิงถ้วยนะครับ ก็จะมา ชิงถ้วย รับรางวัลพวกตั๋วเปิดหีบทองกันเนาะนะครับ ที่จริงผมไม่ได้หวังถ้วยรางวัลตามจริงแล้วเนาะที่จริงผมหวังพวก หีบไอตั๋วหีบทองมากกว่า เพราะว่าผมจะเอา ตั๋วเนี่ยมาเปิดหีบทองเพื่อสุ่มหาคุกกี้สุ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ การแข่งขันชิงถ้วยตอนนี้ก็ยังคง 6 นาทีเหมือนเดิมนะก็ผมก็ยังไม่ทราบเลยเนาะว่า มันจะกลับมาเป็น 8 นาที 9 นาทีเมื่อไหร่ ก็คือจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมวันไหนนะครับ ก็ คอยรอติดตาม ต่อไปแล้วกันเนาะนะครับ ส่วนเรื่องของ เซตที่ผมจะวิ่งนะครับ ก็ยังเป็นเซตเหมือนเดิมนะครับ ก็คือผัดแรกเป็นสายไหมนะครับ แล้วก็ผัด2เป็น แสงจันทร์นะครับ ก็ผมไอเซตเนี้ยผมทำได้สถิติก็คือ181ล้านนะครับ สถิติสูงสุดนะครับ ที่จริงมันอาจจะทำได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากคุกกี้ตอนนี้ อย่างบีรูทของผมตอนนี้ก็คือเลเวล12นะครับ ยังไม่เต็มนะครับ ก็คือยังไม่เต็ม ส่วนตัวสัตว์เลี้ยงก็เลเวล7นะครับ ซึ่งถ้าเอามาวิ่งชิงถ้วยเนี่ย ผมว่าไม่น่าไหว เพราะว่าผมว่าคะแนนน่าจะได้น้อยอ่ะนะครับ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆทราบนะว่าเลือดมันลดเร็วนะครับเลือดมันลดเร็ว เพราะฉะนั้น ผมก็จะพยายามปั้นบีรูทให้เลเวลเยอะกว่านี้แล้วกันเนาะ แต่ผมไม่กล้าปั้นอ่ะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีคุกกี้ตัวใหม่มาอีกอ่ะ มันชื่อคุกกี้รสนมใช่ป่ะนะครับ มันชื่อคุกกี้รสนมเนาะตัวต่อไปอ่ะที่ อาจจะเข้าปัจจุบันตอนนี้ยังไม่เข้านะ ก็คือตัวล่าสุดตอนนี้จะยังคงเป็น มันม่วงนะครับ ประมาณนี้อ่ะถ้าพร้อมก็คือผมยังไม่มั่นใจเลยว่า ไอ้คุกกี้ตัวต่อไปรสนมอ่ะ คะแนนจะ ดีพอๆกับคุกกี้ตัวเก่าๆหรือกับไอ้คุกกี้ตัวเก่าๆหรือเปล่า อย่างเงี้ยเนาะคืออย่างที่เพื่อนๆทราบเนาะคือสายฟรีอ่ะ มันใช้เวลาปั้นกว่าจะเต็มคือมันใช้เวลานะครับ มันใช้เวลานานหน่อยนะครับ บางทีแบบ เราปั้นไปจนถึงเลเวล6เลเวล7เลเวล10แล้วอย่างเงี้ยอ้าวคุกกี้ตัวใหม่มาละบางทีเราปั้นไม่ทันไง ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น เพื่อนๆก็น่าจะเป็นกันหลายคนเนาะนะเพราะว่าของดองผมก็ไม่ค่อยมีเยอะอ่ะไม่เหมือนคนเกาหลีอ่ะคนเกาหลีเขา ของดองเขาเยอะไงเขาก็เลยแบบ อัพคุกกี้แป๊บเดียวเขาก็เต็มเลเวล15แล้วนะครับเป็นเพราะว่าเขาของดองเขาเยอะไงน่าจะประมาณนั้นนะครับเขาก็เลยแบบ เปิดคุกกี้ เรื่อยๆอ่ะแล้วก็อัพเรื่อยๆจนเลเวลเต็มเลเวล15หรือถ้าของดองไม่เยอะเขาก็อาจจะมีเพชรเยอะก็ได้ อาจจะมีเพชรเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาชิงถ้วยกันเลยเนาะนะครับ อย่างผมอ่ะของดองนี่แทบจะไม่ค่อยมีเลย แล้วก็ส่วนเพชรก็ ส่วนใหญ่เพชรผมก็ เวลาผมได้เพชรมาจากโหมด Breakout อ่ะผมก็เอาไปสุ่มคุกกี้เลยนะ พอสุ่มปุ๊บมันก็หมดไง นะครับ หรือบางคนอาจจะมี potion เพิ่มร่างเยอะก็ได้ ผมเห็นบางคนน่ะ มี200-300 ขวดอ่ะแบบโหเยอะมาก คือของดองเขาเยอะจริงๆอ่ะ โดยเฉพาะคนเกาหลีเนาะคนเกาหลีเขาโอ้ยเขาเล่นเก่งอยู่แล้วครับ ของดองเขาก็เยอะด้วย ที่จริงผมก็อยากจะปั้นบีรูทนะแต่ผมไม่กล้าว่ะเพราะว่าเดี๋ยว คุกกี้รสนมก็เข้าอ่ะแล้วผมก็ยังไม่มั่นใจเลยอ่ะว่า รสนมจัด คะแนนดีหรือเปล่า นะครับ อย่างตัวล่าสุดเนี่ยตัวมันม่วงเนี่ย ผมว่าคะแนนมันก็ดูโอเคนะแต่ผมว่าตัว บีรูทคะแนนน่าจะดีกว่านะในเท่าอันนี้ความรู้สึกของผมนะ หรือเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เนาะว่าระหว่างมันม่วงกับบีรูทเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าตัวไหนคะแนนดีกว่าเฉพาะ2ตัวนี้นะ ครับลองคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมจะ เข้าไปอ่านนะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้า2ตัวนี้อัพเต็มเนี่ยแล้วถ้าเอามาทำคะแนนอ่ะเพื่อนๆคิดว่าตัวไหนคะแนนดีกว่า นะครับระหว่างมันม่วงกับ บีรูทนะครับ อัพเต็มทั้งตัว คุกกี้แล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงอ่ะประมาณนี้เนาะ อย่างสายไหมเนี่ยกว่าผมจะอัพเต็มก็ใช้เวลานะแล้วก็หมดเพชรหมดคริสตัลไปเยอะด้วย หมด potion เพิ่มร่างไปเยอะด้วยนะครับ โมนาไทม์นะครับตอนนี้109 ล้าน ก็จะเล่นทั้งหมด2ตาเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหเวเลยครับ โดดเก็บไอ้นั่นไม่ถึง ไอเทมที่ สัตว์เลี้ยงมันเสกมา ชน โดดขึ้นไม่ทัน179 ล้านนะครับ <coughs> แต่ก็ยังดูดเยลลี่ละอองดาวไม่หมดนะเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้ผมกระโดดเอาระยะทางหน่อยเพราะว่าถ้าไม่กระโดดเนี่ย มันจะเก็บเยลลี่ละอองดาวไม่หมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอเวลานะครับ อ่ะระหว่างรอนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่อง กิลกันสักหน่อยแล้วกันเนาะ ตอนนี้กิลของผมนะครับตอนนี้ขึ้นเลเวล2แล้วตอนนี้ก็รับสมาชิกเพิ่มได้อีก2คนแต่พอดี ไม่ทันไรครับก็มีคน add มาที่จริงผมกะว่าจะมาทำคลิปบอกแหละแต่ไม่ทันแล้วนะครับก็ ตอนนี้ ก็ยังเต็มเหมือนเดิมรู้สึกว่าต้องเลเวลเท่าไหร่ขึ้นไปนะ ถึงจะสามารถรับสมาชิกเพิ่มอีกได้ อ๋อต้องเลเวล4ครับก็คือเพิ่มสมาชิกสูงสุด2คนก็แสดงว่า เพื่อนๆต้องรอผมกิลเลเวล4ครับถึงจะสามารถรับสมาชิกเพิ่มอีกได้ก็คือเพิ่มได้อีก2คนก็รวมเป็น 24 คนเนาะนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครที่ไม่มีกิลอยู่เนี่ยถ้าใครรอได้ก็รอได้เนาะนะครับไม่เป็นไรแต่ถ้าใครขี้เกียจรอก็ไปหากิลอื่นก็ได้เนาะไม่ว่ากันนะครับรู้สึกว่าถ้าเราไปอยู่กิลอื่นเนี่ยเราสามารถกดออกจากกิลนั้นได้ตลอดเวลาเนาะ ผมว่าน่าจะกดออกจากกิลได้ใช่ปะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ อ๋อแต่ผมเป็น guild master นี่หว่ามันจะมีปุ่มแบบไอ้นี่ไหมว่ากดออกจากกิลอะ น่าจะไม่มีนะน่าจะมีแค่ปุ่มไอ้เนี่ย ปุ่มยกเลิกกิลก็คือเป็นการแบบ delete เป็นการลบ กิลออกเนาะนะครับ น่าจะไม่มีปุ่มไอเนี่ยเพราะว่าผมเป็น guild master ไงผมเป็นเจ้าของกิลอะนะครับเพราะว่าผมเป็นคนสร้างกิลไงเพราะว่าผมหมดเพชรค่าสร้างกิลมัน 2,000 เพชรไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปอันนี้กัน รับรางวัล อ่ะแล้วก็เปิดหีบนะครับ อ่ะตาสุดท้ายนะครับ ที่จริงผมกะว่า ผมมีแผนนะว่า ผมมีแผนว่าอย่างนี้นะว่า ถ้ากิลผมขึ้นเลเวล4เมื่อไหร่เนี่ย มันจะสามารถรับสมาชิกเพิ่มได้อีก2คนใช่ปะ เดี๋ยวถ้ากิลผมขึ้นเลเวล4เมื่อไหร่เนี่ย ถ้ามีคน add มานะครับผมจะขอกด ยกเลิกนะ แล้วก็รอให้ผมทำคลิปก่อนหลังจากที่ผม โพสต์คลิปเมื่อไหร่เนี่ยคลิปที่ชวนเข้ากิลอ่ะ ถึงจะสามารถ add เข้ามาได้นะครับก็คือใคร add เข้าก่อนก็ผมอาจจะรับก่อนนะ นะครับ แต่รอก่อนเดี๋ยวรอให้กิลผมขึ้นเลเวล4ก่อน นะครับ เพราะว่าก็มีหลายคนนะที่แบบอยากอยู่กิลผมอะแต่ เนื่องด้วยคือ พื้นที่มันมีจำนวนจำกัดจริงๆแล้วคน add เข้ามากิลผมเยอะมากนะครับ บางทีถ้าจะให้รับหมดมันไม่ได้เนาะเพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆทราบเนาะว่า พื้นที่มันมีจำนวนจำกัดจริงๆ อ่ะรอบนี้เก็บได้ละ แต่เมื่อกี้พลาดหัวใจไป3ดวงเนาะเมื่อกี้ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเราเก็บไอเทมที่สัตว์เลี้ยงมันเสกอ่ะก็คือพลังงานมันจะลดช้าลงเนาะ ประมาณนั้น รอบนี้พลาดขวดเลือดอ่ะไม่เป็นไร โอ้ยังดีดูดหมด ได้ไป181ล้าน ก็ยังไม่ได้ทำลายสถิตินะ โหรอบนี้คนเกาหลีเต็มเลยนะ คนเกาหลีเป็นส่วนมากนะแล้วก็รองลงมาเป็น คนจีนนะครับ ผมดูออกนะว่าอันไหนเป็น ผมดูออกนะว่าอันไหนเป็น ภาษาจีนอันไหนเป็นภาษาเกาหลีนะครับ ว่าคนได้120 ล้าน ชื่อในเกมเป็นภาษาเกาหลีนะแต่ชื่อกิลเป็นภาษาญี่ปุ่นอันนี้น่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเพราะว่าไอ้สัญลักษณ์ตรงนี้คือเป็นชื่อกิลนะครับ ผมไอ้อันข้างล่างเนี่ยนะครับ แสดงว่าคนเกาหลีไปอยู่กิลคนญี่ปุ่นมาเนี่ยน่าจะใช่นะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับตะลุยแข่งขันชิงถ้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดหีบทองกันก่อน โอ้ได้มันม่วงขอบคุณมากครับตอนนี้มี EP 6ละ อ่ะก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้เนาะสำหรับตะลุยแข่งขันชิงถ้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะนะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับก็รอติดตามชมคลิป ตะลุย Breakout episode 1ได้นะครับพรุ่งนี้เป็นผลัด 1-10 นะครับก็รอติดตามชมได้เนาะนะครับอ่ะแล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ